ณ วิมานของสุเทพ เทพบุตรบนสวรรค์
ข้าผู้นี้มีนามว่าสุเทพ เป็นผู้ยิ่งใหญ่ในแดนนี้ แล้วทำไมเล่านางมัทนาถึงไม่เหลียวมองข้าบ้างสักที
เพราะท่านรักเขาข้างเดียวตั้งแต่ชาติที่แล้ว จะรอไปถึงเมื่อไหร่กันนางมัทนาไม่มองท่านหรอก
ปากเสียนะ นางลำพา ข้าจะพิสูจน์ให้เจ้าดูว่านางมัทนารักข้า มายาวินไปตามนางมัทนามาที่นี่เดี๋ยวนี้
พระเจ้าค่ะ
มัทนา มัทนา มายาวินทำไมมัทนาถึงไม่พูดกับข้าล่ะ
เพราะมัทนาโดนมนต์ของข้าอยู่ เดี๋ยวข้าจะถอนมนต์ให้ท่านเอง โอมเพียง
ทำไมข้าถึงมาอยู่ที่นี่
มัทนา ข้ามีเรื่องจะถามเจ้า เจ้ารักข้าบ้างหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
ทำไมล่ะ ทำไมถึงไม่มองพี่บ้าง
ท่านต้องให้ข้าบอกท่านสักกี่รอบ ข้าก็ไม่รักท่านอยู่ดี
ได้ อย่างนั้นก็ได้ ข้าจะสาปให้เจ้าไปอยู่บนโลก เจ้าจะเกิดเป็นอะไร
ข้าขอเกิดเป็นดอกไม้ที่สวยและหอม ก็เท่ากัน
มายาวิน เสกให้นางเป็นดอกไม้ที่มีหนาม จะได้ไม่มีอะไรมากัดกิน และให้นางกลายร่างเป็นคนทุกคืนวันเพ็ญจนกว่านางจะมีแฟนจะได้จุบผุดพึมได้
พระเจ้าค่ะ โอมเพียง
โอ้ ดอกไม้นี้ช่างงามยิ่งนัก ข้าไปบอกท่านฤาษีดีกว่า ท่านฤาษี ข้าไปเจอดอกไม้ดอกหนึ่งกลางป่าช่างงามยิ่งนัก ข้าจะพาท่านไปดู
ไหนพาข้าไปดูหน่อยสิ
ตามข้ามาเลย นี่ไงท่านฤาษี
ดอกกุศกะช่อนี้ช่างสวยยิ่งนัก ข้าขอเอากลับไปปลูกที่บ้านหน่อยแล้วกัน
คุณมันเป็น
พูดเลยฤาษีเดินออกมารดน้ำช่วงพลบค่ำ
คืนนี้วันเพ็ญพระจันทร์ช่างสวยยิ่งนัก เฮ้ย
อย่าเพิ่งตกใจท่านฤาษี ข้าชื่อว่านางมัทนา ข้าคือดอกไม้กุชกะดอกนี้
แล้วทำไมเจ้าถึงกลายเป็นดอกไม้ได้ล่ะ
ข้าถูกสาปเพราะข้าไม่ได้รักท่านอีกท่านหนึ่งเขาก็เลยสาปให้ข้าเป็นดอกไม้กุชกะ
แปลว่า ถ้าเจ้าได้เจอรักแท้เมื่อไหร่เจ้าก็จะกลับเป็นคนเหมือนเดิมสินะ ถ้าเจ้าไม่มีที่ไปมาอยู่กับข้าก่อนก็ได้
เป็นกรุณาอย่างมากพระเจ้าค่ะ
พูดเลยฤาษีเดินออกมารดน้ำช่วงพลบค่ำ
คืนนี้ วันเพ็ญพระจันทร์ช่างสวยยิ่งนัก เฮ้ย
อย่าเพิ่งตกใจท่านฤาษี ข้าชื่อว่านางมัทนา ข้าคือดอกไม้ปุชกะดอกนี้
แล้วทำไมเจ้าถึงกลายเป็นดอกไม้ได้ล่ะ
ข้าถูกสาปเพราะข้าไม่ได้รักท่านอีกท่านหนึ่งเขาก็เลยสาปให้ข้าเป็นดอกไม้ปุชกะ
แปลว่า ถ้าเจ้าได้เจอรักแท้เมื่อไหร่เจ้าก็จะกลับเป็นคนเหมือนเดิมสินะ ถ้าเจ้าไม่มีที่ไปมาอยู่กับข้าก่อนก็ได้
เป็นกรุณาอย่างมากพระเจ้าค่ะ
เจ้าชื่ออะไรมาจากไหนหรือ ข้าคือท้าวเชยศิลป์ผู้ปกครองเมืองหัตติ นาปุระ
ข้าชื่อมัทนา ข้าคือดอกไม้ปุชกะดอกนั้น ท่านควรไปพบท่านฤาษีสักหน่อย
ได้สิข้าอยากพบท่านฤาษี
ตามข้ามา
โอ้ท่านท้าวชัยศิลป์เชิญนั่งก่อนมัทนาไปหาน้ำหาท่ามาสิ
ค่ะ
วันนี้ข้าได้บริวารเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว ท่านจะรังเกียจไหมถ้าหากข้าจะพักที่นี่สักคืน
แล้วแต่ประสงค์ของท่านเลยเชิญตามสบาย
ครบคำ
โอ้มัทนา ทำไมเจ้าถึงสวยขนาดนี้ ข้าชอบเจ้ามาก
เกิดมาข้าก็ไม่เคยเจอ บ่าวใดหล่อขนาดนี้เลย
และทั้งสองก็ตกลงปลงใจรักกัน
ตัด
สาม
ท่านฤาษีความจริงแล้ว ข้าอยากอยู่ต่อแต่ข้าต้องไปดูแลบ้านเมือง งั้นข้าจะขอนางพานางมัทนากลับไปด้วยได้หรือไม่
ได้สิถ้าเจ้าสองคนรักกันจริงแล้วก็ ข้าขอให้เจ้าสองคนรักกันได้นานๆนะ เข้าใจไหม
ข้าขอบคุณท่านมากที่เลี้ยงดูข้ามา ถ้ามีโอกาสข้าจะกลับมาหาท่านอีกท่านฤาษี
สาม
ท่านพี่ไปเที่ยวป่าครั้งนี้ช่างนานนัก ปกติไม่เคยไปค้างคืนที่อื่น
ใช่ไหมเพคะ หม่อมฉันได้ข่าวมาว่า ท้าวไชยเสนได้พาหญิงสาวชาวป่ากลับมาด้วยเพคะ แถมยังขาวสวยหมวยซีกอีกด้วยเจ้าค่ะ
อะไรกันไปค้างคืนแค่คืนเดียวติดดอกไม้ป่ามาทำเมียเสียแล้ว ไม่คิดจะถามมเหสีคนนี้เลยหรือไง ท่านพี่ชัยทำไมท่านทำแบบนี้ จันทีไม่อยากเป็นเมียคนที่สองนะคะ
เจ้าไม่พอใจก็กลับของเจ้าไปสิ
ข้าจะฟ้องท่านพ่อท่านพูดแบบนี้ได้เยี่ยงไรไอ้ผู้ชายเร็วกว่าหมา พอได้ไหมแล้วลืมเก่าเสียแรงรัก สันดานผู้ชายนางค่อมไปให้ทหารส่งข่าวให้ท่านพ่อยกทัพมาตีเมืองหัตตินาปุระเดี๋ยวนี้
ได้เพคะ
งั้นเจ้า
นางค่อมได้กระซิบกัน
ตามที่ว่า ไม่สต็อป
ท่านวิทูลเอ้ยท่านวิทูล
มีอะไรนางค่อมถึงได้หอบสังขารมาถึงที่นี่
แม่นางจันทีต้องการความช่วยเหลือจากท่าน
เรื่องอะไรหรือ
เรื่องนี้บอกไม่ได้จริงๆ แต่เงินหนาแน่ถ้าท่านไม่ทำท่านได้หัวกุดแน่
ได้เดี๋ยวข้าจะจัดการให้
ท้าวชัยเสน
ท้าวชัยเสน ท่านท้าวชัยเสนเพคะ นางมัทนาป่วยค่ะป่วยหนักเสียด้วยค่ะ
ว่าไงนะ เราจะไปหานางมัทนานี้เลย ไหนล่ะนางค่อม นางมัทนาที่ไหน พิทูล เจ้าเป็นหมอเสน่ห์เจ้ามาทำอะไรที่นี่
นางวัฒนาใช้ข้ามาทำเสน่ห์ให้กับสุพางทหารคนสนิทของท่านไงล่ะ
ไม่จริงนะคะท่านพี่ข้าไม่เคยทำอะไรแบบนั้นเลย
มันไม่ใช่เรื่องจริงนะท่านท้าว
ดีล่ะได้รู้กัน ทหารคนของข้ากับเมียเป็นชู้กัน สุภาง ฆ่านางมัทนาซะเพื่อพิสูจน์
มันไม่ใช่เรื่องจริงท่านพี่ท่านพี่ต้องเชื่อข้า
ข้าทำแบบนั้นไม่ลงหรอกท่าน
หลักฐานคาตาอยู่แล้วพวกเจ้าจะตอไหลอีก ทหารจับมันทั้งสองไปประหารซะ
ครับ ท่านข้าไม่ได้ทำท่าน
ข้ารู้ทั้งหมดไม่ใช่เรื่องจริง ข้าประหารพวกท่านไม่ได้ พวกท่านรีบหนีไป ตอนนี้นางจันทีกำลังยกทัพมาตีเมือง
ข้าขอไปร่วมรบด้วยเถิด
ได้
ข้ารู้ว่าเจ้าให้พ่อของเจ้า ยกทัพมาตีเมืองของข้า งั้นเจ้าก็ไปสิไปกับพ่อของเจ้า
ถ้าข้ายื้อท่านไว้ไม่ได้แถมยังฆ่าพ่อของข้าอีกข้าก็ขอยอมไป
ท่านพิทูลข้ามีเรื่องจะบอกท่าน นางค่อมและพระนางยันทีบังคับให้ข้าเข้าไปในตำหนัก นางมัทนาเพื่อหลอกให้ท่านเชื่อว่าข้าทำเสน่ห์ให้นาง
ไม่นะ
มาที่นี่เพื่อรับโทษ
ไม่นะ ข้าหน้า
เอาที่กูเดียว
ไม่นะนางมัทนา ถ้าข้าเชื่อเจ้า ข้าคงไม่เสียเจ้ากับสุภางไป
อย่าเพิ่งหมดหวังพะยะค่ะ ข้ายังไม่ได้ฆ่านาง มัทนาและสุภาง ข้าให้นางมัทนากลับไปตำหนักของฤาษี ส่วนสุภางได้ปลอมตัวเป็นทหารและไปรบจนตัวตายพะยะค่ะ
ท่านสุเทพ ข้าเข้าใจแล้วเจ็บเพราะรักมันเป็นยังไง ท่านช่วยลงมารับข้ากลับสู่สวรรค์ด้วยเถิด
งั้นข้าจะรับเจ้ากลับสู่สวรรค์ ด้วยรักและความสุขของเราตลอดไป
ท่านเข้าใจผิดแล้ว ข้าไม่ได้รักท่าน ท่านสุเทพ
ขณะนี้แล้ว เจ้ายังไม่รักข้าอีกงั้นหรือ งั้นข้าจะเสกเจ้าให้กลายเป็นดอกไม้ตลอดกาล